สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปเก็บเห็ดนะคะ เก็บเห็ดที่หน้าบ้านค่ะ นี่ค่ะ เป็นเห็ดแครงนะคะ ฝนกำลังตก
นี่ฟ้าปิดไว้ข้างนี้ ดูไหม
นี่ค่ะ
อู้ติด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 
นี่เยอะแยะเลย
นี่นี่
เป็นเห็ดแครงนะคะ
เพชรธรรมชาติ
เห็ดธรรมชาติ เห็ดกินได้อร่อยด้วยค่ะ บ้านเพื่อนๆเรียกว่าเห็ดอะไรกันคะ แกงกะทิคั่วกะทิอร่อยมาก อันนี้เป็นต้นมะพร้าวต่อมาไม่ไม่ใช่ค่ะ เป็นต้นอ่ามะม่วง ที่เขาตัดของพี่ชายค่ะ ตัดแล้วทีนี้ช่วงนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนค่ะ เขาก็เกิดเห็ดเยอะเลย นี่ค่ะ
เดี๋ยวช่วยด้วยเดี๋ยวนี้
ขอดูโทรศัพท์เลอะมาก
นี่โอ้โฟกัสตรงนี้กันนะ
นี่ค่ะ นี่ นี่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวก็เอาไปล้างทำความสะอาดค่ะ แล้วก็เอาไปแกงหรือว่าเอาไปคั่วกะทิก็ได้ค่ะ เห็ดแครงขึ้นเองจากธรรมชาติ จะก็มันขึ้นอีกใช่ปะตัดนะ
ไม่ไม่รู้
นี่เดี๋ยวเอาไปแกงกะทิกับอามะละกอสับค่ะ
น่าน่าจะขึ้นไม่แล้วเลยผมว่านั่นไม่แน่ใจเหมือนแต่เมื่อก่อน แต่ว่าเคยเคยแกเป็นมันบอกว่ามันเป็นแล้วแต่ไม่รู้เป็นตำแหน่งเดิมไหม
เห็ดเกิดเอง เห็ดเกิดเองตามธรรมชาตินะคะ นี่ค่ะ
แต่ว่าเทตรงปิดไว้เลยข้าววดเลย ที่ปิดไว้ดอกข้าวเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ปิดที่เอาปิดทุบไม่ตัวกุ้นเนี่ยดอกข้าววด แต่ว่าตัวกุ้นดอกมันมันเป็นสีดำ
โอ้โห ตรงนี้
เก็บได้เลย
มีเยอะมากเลยค่ะ
ไอ้ดอกเยอะๆดีดีต้องคอยไว้นะ
ตอนนี้ฝนก็กำลังตกอยู่นะคะ ต้องกางร่ม ฝนตกหนักมากค่ะ เห็ดเนี่ยมันเพราะว่าหน้าฝนมันอากาศชื้นๆจะเป็นเนาะ
อืม
อันนี้หากินยากนะคะ เห็ดเนี่ย เห็ดแครง เยอะเลยค่ะ มันก็เก็บลำบากกลางร่มไปด้วย เก็บไปด้วย ถือกล้องด้วย อย่างสวยหน่อย
อือหือโกริง
อืม สวยนะ
ส่วนมาหมายม่วงหมายข้าม ที่มันชอบเป็นตอนไอเฮ็ดนะ หมายม่วงหมายข้ามหมายยางพารา
นี่นี่ตายนี่ ข้างซ้าย นู่น เดี๋ยวก็ไปตัด
นี่ก็ถ้าไปล้างอีกเดียว
เยอะแยะเลย อันนี้ อันนี้เพิ่งเกิดค่ะ อันนี้เพิ่งเกิด ให้ดอกใหญ่อีกนิดนึงค่อยมาเก็บ อันนี้ก็เพิ่งเกิดค่ะ คั่วเทเอาเค็มๆหวานๆกันนะด้วยเนาะ
เก่งครับเราก็เราไปตาบิง
นี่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  นี่นี่ตำบลนี้ พี่สู้นี่ อืม แหล่งอาหารหน้าบ้านนะคะ แหล่งอาหารจากธรรมชาติค่ะ ปลอดสารค่ะ ปลอดสาร อยู่ถึงหน้าบ้านเลย อันนี้อยู่นี่
สีดีกว่าไอ้นั่นต้นไม้เออดีกว่า ดีกว่าปลาไปนั่นนะ
นี่นี่ ยังมีอีกเยอะเลย อันนี้คือเห็ดทั้งนั้นเลยนะคะ นี่เห็ดเห็ด นั่นก็เห็ด
เรามาตั้งกล้องแบบนี้เราได้เก็บเห็ด เก็บเห็ดกินดีกว่าไอ้พาไปเผาสัตว์กันเป็นมลภาวะปลูกโลก นี่เป็นตัวเล็กๆมาเนาะ
อืม
ตัวเก็บบนล่างมั้งตัวเล็กๆ
เอาผ้าหรือว่าผ้ายางก็ได้นะคะ คลุมเอาไว้ค่ะ เพื่อที่เพื่อที่จะไม่ให้ดอกดอกของเขาโดนฝน แล้วก็ดอกของเขาดำเน่าเปื่อยนะคะ คลุมเอาไว้เพื่อที่จะเก็บในครั้งต่อไปได้อีกค่ะ ถ้าถ้าไม่คลุมคือช่วงนี้หน้าฝนค่ะ ฝนตก ดอกจะดำแล้วก็ เน่า คลุมด้วยผ้ายางอีกรอบนึงค่ะ อันนี้เอาได้ไหมอ่ะ
หนาวเลย
อ๋อ อันนี้หนาวเหรอ
อืมเอาไปวิ่งหนาวเลย
อืม
โดยเยอะอย่างช่วยเลยนี่นั่น
โอ้โห อันนู้นตอนนู้นหนาวเหรอ
นั่นนี่ตัวตัวตัวไปรัดนี่
อืม
นี่เลยดิโดยอย่างนี้เลย
เนี่ย เนี่ยเอามาดู
อืม
คือคือเข้าท้องฟ้นไงเอามาดูดิ อันนี้ ดอกโตมากเลยค่ะ เน่าแล้วเสียแล้วใช้ไม่ได้ค่ะเพราะว่าเขาโดนฝนเยอะ ใส่ลงไปในอ่านี่ หมักเป็นปุ๋ยต่อเลยค่ะ
ตรงนี้โดยอย่างนี้เลยเต็มตัวคุณเสียเลย
อันนี้ก็ใช่ค่ะเห็ดแครงเหมือนกัน ไหนดูค่ะ ที่ได้ นี่ค่ะ ที่ได้ในวันนี้เดี๋ยวก็เอาไปแกงกับอ่า มะละกอสับนะคะ
นู่นเรียกไปเก็บตรงนู้นเลยเป็นครั้ง
อ่ะ ให้ตรงนี้อีก
ตรงเข้าไป อันนี้ตัวคนดอกไม่ช่วยมา
ตรงนี้เหรอ อันนี้ก็มันโทฟุ้น
ตัวคนหนึ่งไอ้ยันดอกไม่ช่วยนะ
อ่าเราไม่ค่อยช่วย มันนั่นนะไม่ได้เอาอะไรมาปิด
อืมตัวคนไม่ได้ปิดอันนี้ ดอกไม่ช่วยเลย
อันนี้มันโดนฝนเยอะค่ะดอกไม่สวยเท่าไหร่ อันนี้ต้นต้นอ้อดิบนะคะ ต้นอ้อดิบทานสดได้ค่ะ ไม่ต้องก็ได้อันนั้น อันนั้นก็พอแล้วได้แล้วแล้วแกงใส่หลอก็ใส่หมู
เดี๋ยวก่อนเก็บวันหลังมั้ง
อ่า อุ้ยข้างใต้ข้างใต้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กลองเห็นข้างใต้นี่นี่ข้างใต้
ใส่ใส่หมูใส่ปลาเอง
อืม เอาไป
โอ้
โอ้
เขาเอฟอยู่ในนี้
เสียง อันนี้ อันนี้ก็เป็นต้นอ่า มะม่วงเหมือนกันค่ะ ที่ได้ทำการตัด หน้าบ้านพี่ชายกับหน้าบ้านแม่ เดี๋ยวก็ไปสอยมะละกอแล้วก็แกงกะทิ แกงเทหลอกอซับใส่หอยเคลไอ้ใส่เห็ดแคลง
เฮ็ดเพลงไม่ใช่หอยเพลง
เห็ดแคลงเห็ดแคลง อันที่หาได้เปล่า
อืม
อันนี้ได้เปล่า อืม ปะกำลังกำลัง ได้เลยปะพอแล้ว
มันเก็บทรงไม่อยู่มันเก็บ
เฮ้ย นี่ค่ะ นี่คือเห็ดแครงนะคะ ที่ขึ้นเองจากธรรมชาติค่ะ ขึ้นหน้าบ้าน เห็ดขึ้นหน้าบ้านนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนค่ะ ได้หนึ่ง กะละมังเล็กๆค่ะ เดี๋ยวก็เอาไปทำเป็นแกง อ่าใส่มะละกอสับค่ะ
Để để bà ra mà tôi không.
กินอร่อยมากเลยค่ะ